ปกป้องความคิดของคุณ ก่อนที่มันจะหายไปครับ รู้ไหมครับว่า จำนวนลูกโอ๊กที่ตกลงมาจากต้นโอ๊กเนี่ย มันมีจำนวนมาก พอที่จะสร้างป่าผืนใหม่ได้เลย แต่ถึงเป็นอย่างนั้นครับจำนวนลูกโอ๊ก ที่ตกลงมาจากต้นโอ๊ก พันต้นก็ยังไม่เห็นสร้าง ป่าได้สักที สาเหตุ ที่มันเป็นเพราะว่า ไม่ใช่ว่าลูกโอ๊กทุกลูกจะได้เติบโต เป็นต้นโอ๊กครับ บางลูกก็โดนกระรอกกินบ้าง บางลูก ก็ตกลงพื้นที่ โตไม่ได้ พอโตมาก็โดนเหยียบโดนกินแถมพอโตเป็นต้นไม้ก็โดนคนตัด โดนฟ้าผ่าโค่นอีก จะเห็นได้ว่า ต่อให้ลูกโอ๊กจะตกลงมาเยอะมากๆแต่อุปสรรคในการเติบโตก็มากเช่นเดียวกัน บางที อาจจะมากจนแทบไม่มีต้นโอ๊กต้นไหนอยู่รอดเลย นี่คือเรื่องที่มาจากหนังสือคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก นะครับ สาเหตุที่ต้องมาเล่าเรื่องลูกโอ๊กก็เพราะว่า เขาเปรียบเทียบมันกับความคิดของคุณครับ เปรียบว่าลูกโอ๊กคือความคิดคุณ และสิ่งต่างๆคือสิ่งที่เข้ามาทำลายความคิดของคุณ ในหนึ่งวันมีไอเดียหลายพันหลายหมื่นไอเดียเกิดขึ้นในหัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นไอเดียของการพัฒนา ไอเดียของการเติบโต ไอเดียที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหรือแม้กระทั่งไอเดียที่อยากจะแก้ไข อะไรสักอย่าง แต่ในหลายพันหลายหมื่นความคิดนั้น มีสักกี่ความคิด ที่คุณจะ จำมันได้ เต็มที่ก็หลักสิบครับ คงไม่มีทางหลักร้อยแน่ ต่อให้คุณจะพยายามนึกถึงแค่ไหนก็ตาม แล้วถ้าความคิดนั้นมันเป็นปัญหาที่คุณควรแก้ไขมากๆล่ะ และถ้าความคิดนั้น มันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จล่ะ และถ้าไอเดียนั้นมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้เลยล่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะสุดท้ายคุณก็ลืม ไม่ได้ลงมือทำ อยู่ดีครับ ต้นโอ๊กคือไอเดียคุณ ส่วนสิ่งต่างๆคือสิ่งที่ เข้ามาทำลายไอเดียของคุณ ไม่ว่าจะเป็นกระรอก ดินสัตว์ป่าสภาพแวดล้อมหรือแม้กระทั่งคน ถ้ามาเปรียบเทียบกัน สิ่งที่มาทำร้ายไอเดียคุณ นะครับ ก็อาจจะเป็นเวลา ที่ผ่านไปทำให้คุณลืม หรือเวลา หรือความเยอะของไอเดียที่ทำให้คุณ จะได้ไม่หมดแต่ นี่มันก็คือสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ ส่วนสิ่งที่คุณควบคุมได้ ก็อาจจะเป็นความคิดลบๆของคุณเอง ที่ทำให้คุณโยนไอเดียทิ้งไป เพื่อนที่ไม่ทะเยอทะยาน ที่ทำให้คุณ ไม่ทะเยอทะยานไปด้วย และทิ้งความฝันไป หรือแม้ กระทั่งข่าวสารลบๆที่ทำให้คุณหมดกำลังใจ ในการใช้ชีวิตทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือปกป้องความคิดของคุณ จากสิ่งที่มาทำร้าย มันเหล่านี้ครับ คุณรู้แล้วว่า คุณมีไอเดียที่ดีแต่ว่าสิ่งแวดล้อมตัวคุณ ต่างหากครับที่ทำให้คุณเสียความมั่นใจ คุณก็เลยต้องกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปให้หมด เพื่อให้ได้ไอเดียความคิดของคุณ ยังอยู่กับคุณต่อไป เมื่อคุณกำจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีออกไปจนหมด จนคุณมีความมั่นใจตัวเองแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่คุณทำได้เพื่อปกป้องไอเดีย คือการเขียนครับ เขียนไอเดียเขียนความคิด ของคุณลงกระดาษเพราะสิ่งที่ทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นก็คือการเขียนเป้าหมายเหล่านั้นให้ชัดเจนครับ เมื่อคุณมีไอเดียมีความคิดอะไรหรือนึก ขึ้นได้ว่าอะไรที่จะต้องแก้ไขและจดเอาไว้ครับ แล้วเมื่อเวลาว่างครับคุณจะค่อยมานั่งอ่านทีละตัวว่า อ่าไหนน่าทำให้อันไหนไม่น่าทำ แล้วค่อยเลือกว่าจะลงมือทำอันไหน เมื่อคุณได้มองได้อ่านได้เลือกกับ มือตัวเองว่า ทำอันนี้โอกาส ที่คุณจะได้ลงมือทำจริงๆมันจะสูงมากครับ ถ้าเปรียบเทียบกับการที่คุณคิดเอาแต่คิดและก็เก็บมันไว้ในหัวแบบนั้นคุณจะไม่ลงมือทำอะไรสักอย่างเลย การเขียนเลยเป็นวิธีที่ดี จะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายและเพราะมันเป็นการทำให้ เห็นชัดเจนและดึงดูดให้คุณลงมือทำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ไอเดียหรือเป้าหมายครับเพราะฉะนั้น มาปกป้องความคิดของคุณด้วยการเขียน สิ่งที่อยากทำลงในกระดาษให้เป็นนิสัยกันครับ แล้วสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จ สำหรับคุณครับ เช้านี้มีไอเดียดีๆนะครับความคิดดีๆ นะครับ จงปกป้องของของคุณครับปกป้องของคุณให้ได้แล้วลงมือทำ checklist เขียนแล้วลงมือทำครับ วันนี้ผม ช่อง พูดพิชิตใจแบบคนมีเสน่ห์ ถ้าใครชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองพัฒนาความคิด และชอบ จะเป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็ตามนะครับชอบพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมมีเนื้อหาดีๆแบบนี้มาเล่าสู่คุณฟังอีกมากมายครับขอบคุณครับ